ดอกเบี้ยนี่ 2.99 ผ่อนได้ 7 ปี ถือว่าถูกมากๆ เพราะดอกเบี้ยโดยปกตินะครับ ถ้าไม่มีโปรโมชั่นนี้มันจะอยู่ 4 นะครับ 4-5 นะ แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นกับทางแบงก์หมดเขต 15 วันเท่านั้น ขอให้เงินเดือน 15,000 ขึ้นไปนะ มีเครดิตเกินปีนะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษอีกแล้วก็ไม่มีเครดิตก็ได้ ปกติต้องมีเครดิตเกินปี อันนี้ไม่มีเครดิตได้ทุกกรณีนะครับ เป็นโปรพิเศษทางร้านแบบว่าชิลๆกันไปเลย คันนี้ปีใหม่มากๆ ปี 21 นะ ไมล์แค่ 60,000 เท่านั้นนะครับ ได้ตู้แอร์แถมด้วย เพราะว่าตู้แอร์นี่ไปทำนี่เป็นแสนนะ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วคิวคอนเฟิร์มนะที่รถมือ 2 รถสวย PCC car ราชพฤกษ์นะครับ ถ้าใครกำลังมองหารถสายทำมาหากินอยู่นะ เป็นกระบะหัวเดียวนะครับ บอกเลยหายากมาก แล้ววันนี้มีตู้แอร์แถมมาด้วย เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ Isuzu นะครับ ตัวนี้เป็นตัว All New 1.9 Ddi นะครับ เป็นรุ่น Spark Cab นะครับ แล้วบอกเลยคันนี้ปีใหม่มากๆ ปี 21 นะ ไมล์แค่ 60,000 เท่านั้นนะครับ นี่เอาใจสายทำมาหากินเลยได้ตู้แอร์แถมด้วยเพราะว่าตู้แอร์นี่ไปทำนี่เป็นแสนนะ แต่เราแถมติดกับรถไปเลยนะ ไม่ต้องไปทำเพิ่มนะครับ แล้วตอนนี้มีโปรดีมาบอกนะครับ ตอนนี้เอาใจสายทำมาหากินเลย ดอกเบี้ยนี่ 2.99 ผ่อนได้ 7 ปี ถือว่าถูกมากๆเพราะดอกเบี้ยโดยปกตินะครับ ถ้าไม่มีโปรโมชั่นนี้มันจะอยู่ 4 นะครับ 4-5 นะ แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นกับทางแบงก์มีหมดเขต 15 วันเท่านั้น ถ้าใครอยากได้ต้องออกภายใน 15 วันนี้เท่านั้นนะครับ ได้ไปเลยดอกเบี้ย 2.99 แล้วราคานี่โปรโมชั่นอีก 499 กันไปเลย ถูกมากๆนะครับ อย่างที่บอกเอาไปเนี่ยจบเลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม มีตู้แอร์มาแล้วและราคานี้ดอกเบี้ยถูกขนาดนี้นะครับ ประหยัดค่าผ่อนไปเป็นแสนดีกว่าเขาเรียกนะ ดีกว่าไปออกป้ายแดงนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องใช้เงินออกรถฟรีดาวน์ได้เลยโหโคตรคุ้มอ่ะนี่เป็นตัว Spark Cab ตัวนี้เดี๋ยวพาดูรอบคันเลย ตัวนี้ได้เป็นสีขาวแต่กับสีดำสวยๆอย่างนี้นะครับ ให้ความดุนิดนึงนะครับผมรอบรถก็เป็นสีขาวจะตัดด้วยสีดำทั้งรถเลยนะกระจกด้านข้างก็เป็นสีดำอย่างนี้นะ แล้วกุญแจไปทำให้ใหม่แล้วเป็นแบบว่ากุญแจอัจฉริยะเปิดกุญแจได้ด้วย เปิดล็อกรถผ่านรถผ่านรีโมทได้ด้วยนะครับ เพราะอันเดิมไม่มีนะ เป็นไขอย่างเดียวนะครับผมนี่มีคิ้วกันสาดเรียบร้อยแล้วมีตู้แอร์เรียบร้อยนี่เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างอ่ะเดี๋ยวเปิดรถเลยปึ๊บ ยังไงครับเปิดรถก็เปิดได้ง่ายอย่างนี้ข้างในเป็นสีดำอย่างนี้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ใหม่มากๆนะ นี่ดูดิโอ้โหเม็ดอาร์คนี่ยังกลมคมกริบเนี่ยรูยังกลมคมกริบเพราะอันนี้มันเป็นแบบแขนหุ่นยนต์ปั๊มถ้ารถชนหนักพลิกคว่ำมาชนด้านข้างมาเม็ดอาร์คนี่จะหายไปคันนี้ไม่มีรับประกันในสัญญาเลย แล้วถือว่าเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยคันนะครับที่น่าใช้งานและดอกเบี้ย rate นี้นะครับถือว่าถูกมากๆนะครับนี่ได้ตู้แอร์ใหญ่ๆอย่างนี้เลย ถ้าไปทำต้องมีเป็นแสนแน่นอน แต่เราแถมกันไปเลยกับตัวรถนะ ไม่คิดราคาเพิ่มนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูตู้แอร์ยังใหม่ๆเลยนะครับ นี่เลย เดี๋ยวเปิดให้เห็นกันเลยนะครับ เปิดยังไงเอ่ย นี่เปิดไงนะ อ๋ออย่างนี้ก่อนเหรอ นี่เลยโอ้ตากล้องเปิดสิ โอ้ตากล้องเซียนมากช็อตนี้ นี่โอ้โหเป็นไง ผ้าเขาเรียกนะอันนี้เขาเรียกผ้ามงผ้าม่านอยู่ครบนะนี่แอร์อยู่ข้างบนนะครับนี่ตู้ยังใหม่ๆเลยนะครับได้ตู้แอร์ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผมก็เอาไปก็เหมาะสำหรับสายที่แบบ ขนของแช่แข็งใช่ไหมพวกอาหารทะเลหรือจะเป็นเครื่องสำอางก็ได้นะครับที่ต้องใช้อุณหภูมิความเย็นที่ของไม่ละลายและอากาศร้อนๆอย่างนี้คนก็ต้องหาตู้แอร์อย่างนี้อยู่เพื่อให้สินค้าไม่เสียหายและได้ราคานี้ดอกเบี้ย 2.99 7 ปีถูกมากๆประหยัดค่าผ่อนไป100,000จากปกตินะแล้วราคารถอีก 499 อีกรถปี 21 ไมล์ 60,000 ไปหาได้ที่ไหนนี่พามาดูฝั่งนี้บ้างนะครับได้ตู้แอร์ได้ครบกันอย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะ แถมรุ่นนี้เป็น 1.9 อีกก็ประหยัดน้ำมันเข้าไปอีกโอ้โหขนของได้เยอะด้วยนี่ดูเม็ดอาร์คกันเลยนะครับ โอ้โหใหม่มาก เนี่ยเป็นไงครับเม็ดอาร์คคมกริบทั้งสองด้านนะสองประตูเลยไหมดูยังกลมคมกริบนี้เบาะก็สีดำสวยๆอย่างนี้เลยนะครับรอบคันเลย บอกเลยรถนี่สภาพแบบแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับเรารับประกันอยู่แล้วนะถ้าใครสนใจนะหารถรุ่นนี้ทำมาหากินอยู่นะอาชีพอะไรก็ออกได้ทำมาหากินตลาดนัดค้าขายตลาดนัดออกได้หรือจะเป็นแบบขนส่งกับบริษัทอยู่ก็ออกได้อาชีพอิสระก็ออกได้ขอให้มีรายได้จริงนะครับอายุงาน6 เดือนเข้าไปขึ้นไปเราดันทุกเคสขอให้รายได้เกิน 15,000 ออกได้แน่นอนไม่ติดเครดิตออกได้หรือถ้ามีเครดิตเกินปีนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษลงไปอีกถ้าใครสนใจนี่ต้องติดต่อเข้ามาเลยนี่ลืมไปโปรใหม่นี่คนไม่มีเครดิตก็ออกได้ได้ 2.99 ด้วยนะหมดเขต15 วันต้องรีบเลยเดี๋ยวพาไปดูในตัวรถกันเลยนะครับเราก็อยู่ภายในรถของเจ้า Spark Cab ตัวนี้แล้วนะเป็น 1.9 DDI ก็บอกเลยว่าสภาพภายในนี่ยังใหม่มากได้สีดำอย่างนี้มีช่องเก็บของให้ครบครันนะใส่กระทรวงเอกสารได้เลยที่สำคัญที่ทำเพิ่มไปหนึ่งอย่างคือได้จอแถมไปเรียบร้อยแล้วครับมี Play Store ให้ Apple CarPlay ดูหนังฟังเพลง YouTube ได้เวลาไปส่งของเบื่อเบื่อเปิดเพลงฟังได้ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น นี่มีแอบซ่อนเป็นไงครับ ได้กล้องถอยหลังมาแล้วโหคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเพราะว่าการติดตู้ทึบเนี่ยมันจะมองไม่เห็นข้างหลังเราได้กล้องถอยหลังก็ช่วยในการถอยได้ง่ายขึ้นก็สะดวกต่อการขนส่งอีกโอ้โหถอยไม่ชนอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วได้รถปีใหม่อย่างนี้นะถือว่าสภาพโอเคมากเลยนะครับคันนี้นะแล้วแอร์นี่เย็นเฉียบเลยนี่เราเปิดอยู่มาดูที่เรือนไมล์แค่ 64,000 อย่างที่บอกถือว่าไมล์น้อยมากๆนะครับเป็นรถสายทำมาหากินนี่ห้ามพลาดเลยตัวนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะก็ขับไกลๆดีมากเลยเพราะว่าเกียร์นี่ถึงแน่นอนสับถึงอย่างแน่นอนถ้าใครสนใจรถรุ่นนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับดอกเบี้ยเริ่ม 2.997 ปีเหมาะกับสายทำมาหากินผ่อนเบาๆประหยัดกว่าเดิมไป 100,000 เพราะว่าถ้าผ่อน rate ปกติอยู่5 บาทถึง 4 บาทหมดเขต15 วันนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นจากทางร้านนะครับผมซับดอกให้กันไปเลยนะครับถ้าใครแบบว่ามองหารถฟรีดาวน์สายทำอาชีพนี้ห้ามพลาดหรือจะเป็นพวกบริษัทหารถให้ลูกน้องขับก็แนะนำคันนี้เลยนะใหม่มากๆจริงไมล์ไม่ถึงแสนด้วยนะหายากนะครับรถตู้แอร์นี่ไมล์ไม่ถึงแสนนะเพราะว่ารถพวกนี้รถใช้งานใช่ไหมไมล์ถึงแสนทั้งนั้นเลยถ้าสนใจต้องรีบติดต่อเข้ามาเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์และโครงสร้างกันบ้างนะครับเราก็มาอยู่ด้านเครื่องยนต์เนี่ยแล้วนะครับก่อนไปดูเครื่องยนต์ดูโครงสร้างก่อนนี่บอกเลยโครงสร้างนี่ยังเดิมๆนะน็อตไม่มีการแกะการถอดเลยนะครับรูยังกลมคมกริบนะครับสติกเกอร์นี่ยังอยู่ครบนะแผ่นเพจนี่ยังตึงๆอย่างนี้เลยเห็นไหมอีซูซุแท้ๆเลยนะครับเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่อง 1.9 นะถ้าใครสนใจนะครับรถรุ่นนี้นะ สายทำมาหากินนี่ผมว่าห้ามพลาด เพราะว่าโปรเนี่ยใกล้หมดแล้ว 15 วัน 2.997 ปี ออกป้ายแดงยังไม่ได้เลยป้ายแดงต้องมีสีแน่นอนนะ เป็นโปรรถมือ 2 นะ ถ้าใครสนใจอยากมาดูรถนี่มาดูได้นะที่ PCC Car ราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรี หรืออยู่ต่างจังหวัดอยากออกรถคันนี้ เดี๋ยวมีวิดีโอดูวิดีโอแล้วเนี่ยชอบใช่ไหมอยากเซ็นไฟแนนซ์มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้าน เรื่องผ่านแล้วมารับรถได้ หรือจะให้ไปส่งก็ได้แล้วแต่เลยแล้วแต่ลูกค้าเลยนะ ขอให้เงินเดือน15,000ขึ้นไปนะ มีเครดิตเกินปีนะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษอีกแล้วก็แต่ตอนนี้ที่บอกโปรไม่มีเครดิตก็ได้ปกติต้องมีเครดิตเกินปี อันนี้ไม่มีเครดิตได้ทุกกรณีนะครับ เป็นโปรพิเศษทางร้านแบบว่าชิวๆกันไปเลย ถ้าใครสนใจรีบทักผมเข้ามานะครับ อยากมาลองขับมาได้ที่ราชพฤกษ์อยู่ตรงข้ามมังกรฟ้านี่เองนะครับ หรือสนใจรถรุ่นนี้อยากสอบถามก่อน โทรมาได้เดี๋ยวทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ใต้ล่างนี้ หรืออยากให้รีวิวรถคันไหนคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเลยนะครับ แล้วฝากหนึ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับ สายทำมากินนี่ห้ามพลาดเลย 2.99 ถือว่าถูกมากประหยัดไปเป็นแสนนะครับ แล้วก็ได้โปร 499 อีก โอ้โห ราคารถก็ถูกอีก ปี 21 ไมล์ 60,000 อย่าลืมนะ ต้องรีบมานะครับ